แค่เพียงได้
อันนี้ก็จะแบบให้เห็นบรรยากาศกองๆเอ้ย อย่าบอกนะว่า
ซ่อนมันไว้ไม่ไหวแล้วรักที่ฉันเก็บไว้
อุ้ยความหมายดีนะเพลงอ่ะ นี่มันเพลงของคนแอบรักเลยอ่ะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะ มาจ้า <laughs> ก็ถ้าใครได้ดูไตเติ้ลเมื่อกี้ก็จะรู้ว่ากำลังดูช่องอะไร <laughs> เฮ้ยแล้วประเด็นคือเราพอเห็น MV นี้ปล่อยแล้วเพลงปล่อยชื่อเพลงปล่อยตกใจเว้ย ล้น แล้วเราก็ชื่อในคณะชื่อล้นไงแล้วก็ Overload อีก โห แล้วพี่แปมอ่ะตอนแรกเอ๊ะพี่ใช่คนเดียวใช่พี่แปมไก่อาป่ะนะแล้วเขาอ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นพี่ Pam Anshisa แล้ว เฮ้ยก็ จำได้ว่าเขาแข่งเป็นหน้ากากโพนี่ใน The Masked Singer เพราะมากเสียงพลังเสียงคือแบบดีอ่ะ ก็อยากรู้เลยว่าในเนื้อหาล้นเนี่ยคืออะไรอ่ะ ก็คล้องจองมากเลยก็เลยเลือกที่จะ reaction เพลงนี้นะคะก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับเพลงของพี่แปมนะคะ มาก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็ฝากช่อง Overload คนอย่างล้นด้วยนะคะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาฟังกัน เหมือนถ่ายโฟโต้ชูสอยู่
เหมือนว่าฉันกำลังฝันไป
เป็นเพลงแบบ
ทุกครั้งที่เราได้ไกล
ช้าๆ
ช่วงเวลาก็เหมือนหยุดเดิน ก็มาคิดวุ่นวายเธอจะรู้บ้างไหม แค่เพียงได้
อันนี้ก็จะแบบให้เห็นบรรยากาศกองๆเอ้ย อย่าบอกนะว่า
วันฉันก็ยิ่งมั่นใจ รู้สึกกับเธอไม่เหมือนใครๆยิ่งได้
ต้องใช่แน่ๆเลยแล้วประเด็นคือโฟกัสที่พี่ตากล้องที่ถือแบบเป็นเหมือนแบบกำลังถ่าย vlog ให้กับพี่แปมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ครั้ง
เป็นแบบมุมกล้อง
เหมือนเธอก็ยังคงจะไม่รู้ใช่ไหม
หนึ่งอ่ะ เนี่ย
Oh baby I'm in love with you
โอ้
ซ่อนมันไว้ไม่ไหวแล้วรักที่ฉันเก็บไว้ มันมากขึ้นจนไม่เหลือที่ว่างให้ซ่อนตรง
ย แต่งกันแต่
ไหน
อะไรอ่ะ พี่แปมพูดว่าอะไรอ่ะ
คำว่ารักมันล้นในใจ
อุ้ยความหมายดีนะเพลงอ่ะ
เวลาต้องพูดไป 'Cause I'm in love with you.
คือแบบเป็นความรักที่เขาแบบเก็บไว้แล้วมันเฮ้ยมันนานแล้วอะแบบเรา มันจะล้นออกมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรีบพูดออกไปอะไรเงี้ยโอ้ยดีอะ
ฉันยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่มันจะมีความไม่แน่ใจไง
บางครั้งฉันเผลอคิดว่าเธอก็รัก
คิดว่าเธอ
ก็เพราะเธอนั้นฉันแสนดีเธอคอยใจทุกทีแบบนี้ใครจะทนยิ่งนานวันฉันก็ยิ่งมั่นใจ
ยิ่งมั่นใจ
รู้สึกกับเธอไม่
เนี่ย เนื้อเพลงมี story เนื้อเพลงมีเรื่องราว
ก็แอบส่งสายตาบอกเธอบ่อยครั้ง
แกส่ง บอกเธอบ่อยครั้ง
แต่เหมือนเธอก็ยังคงจะไม่รู้ใช่ไหม
นี่เป็นเพลงของคนแอบรักเลยอ่ะ จะว่าแบบก็เป็นเพลงของคนที่แบบ feel โรคกลัวความรักด้วยก็ได้นะจริงๆ โอ้แบบนี่เป็นเพลงของคนแอบรักจริงๆนะ คือมันไม่ได้แบบ เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้โพ่งไม่ได้พูดออกไปหรือไม่ได้เป็นลุกแบบลุกไปเลยอะไรเงี้ยแต่แบบ ต้องให้แน่ใจก่อนว่าอีกฝ่ายรู้สึกแบบเดียวกันไหมอะค่อยจะพูดอย่างเงี้ย
Oh baby
แต่บางทีมันก็ไม่ไหวแบบ
love with you ซ่อนมันไว้ไม่ไหว
ซ่อนมันไว้ไม่ไหว
แล้วรักที่ฉัน
แล้วรักที่ฉันเก็บไว้
มันมากขึ้นจนไม่เหลือที่ว่างให้ซ่อนตรงไหนเกินขีดจำกัดแล้วให้ทำยังไงคำว่ารัก
มันล้นในใจ
มันล้นในใจ ในวันนี้
มันถึงเวลาต้องพูดไป
มันถึงเวลาต้องพูดไป 'Cause I'm in love with you ไป
โอ้ยเอากล้องไปถ่ายแทนแล้วอ่ะ
I just wanna know, babe, I wanna know. Do you feel the same, babe? Oh, feel the same. 'Cause baby, I'm in love with you, you,
เนี่ย
you.
แล้วสังเกตดีเขาจะแบบส่งสายตาตามเนื้อเพลงเลยที่แบบพยายามส่งสายตา ผ่านกล้องให้รู้อ่ะ
เกินขีดจำกัดหัวใจให้ทำยังไงคำว่ารักมันล้นในใจจะบอกรักเธอแม้สุดท้ายต้องเสียใจ 'Cause I'm in love with you.
โอ้ยยังไงอ่ะเอาไปบอกไหม หรือ ไม่เห็นด้วยไงอุ้ย เอา เนี่ยทำให้เราอยากรู้อะ โหดีนะ ความหมายดี เราชอบความหมายของเนื้อเพลงมาก แล้วเสียงของพี่แปมก็คือดีอ่ะ เออ มันแบบ มันมีความแบบ feel ของคนแอบรักจริงๆอ่ะ Overload ล้นนะฮะ ฝากเพลงนี้ไปด้วยนะคะสำหรับเพลงของพี่ Pam Anshisa นะฮะ ก็ พอมากจริง แล้วเป็นเพลงของคนแอบรักจริงๆเลยอ่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะจ๊ะ ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ